เริ่ม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็มาพบกับนุ่นอีกแล้วนะในช่อง Rungtiwa R T Channel ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็เป็น อี พี ที่สามแล้วเนาะ อี พี ที่แล้วอ่ะนุ่นก็ทำเกี่ยวกับดีดกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงไปแล้วสำหรับ อี พี นี้นะคะนุ่นก็จะมาสอนเพื่อนๆทำเหรียญโปรยทานแบบนี้ค่ะ เป็นรูปดอกบัวนะคะ สำหรับอุปกรณ์นะคะ ก็มีดังต่อไปนี้ค่ะดูกันเลย ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาตัดริบบิ้นกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นข้างในนะคะที่เป็นสีชมพูเนาะเราจะใช้ทั้งหมดสี่เส้นค่ะ แล้วก็มีความยาวเส้นละยี่สิบเจ็ดนิ้วค่ะ ก็ตัดกันเลย ค่ะเราก็ได้สีชมพูอ่อนทั้งหมดสี่เส้นแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาตัดสีชมพูเข้มกันเลยค่ะ ซึ่งสีชมพูเข้มนะคะจะใช้ความยาวเนี่ยอยู่ที่สามสิบเจ็ดนิ้วค่ะ เราจะใช้ทั้งหมดสองเส้นค่ะ แล้วก็สีเขียวนะคะจะใช้ความยาวสามสิบเจ็ด นิ้วเหมือนกันค่ะ แล้วก็ใช้หนึ่งเส้นนะคะสำหรับทำใบข้างนอกมันเนาะ ตัดกันเลย ค่ะสำหรับทั้งเราก็ได้เส้นทั้งหมดมาแล้วนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาสานตัวที่เป็นไส้ข้างในกันเลยค่ะ ที่เป็นข้างในตรงนี้เนาะ ค่ะจับเส้น ทั้งเส้นทุกเส้นนะคะให้เท่ากัน แล้วก็เราก็จะทำการพับครึ่งค่ะ บีบเลยนะคะ และเสร็จแล้วนะคะเราก็จะจับออกขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ และสำหรับเส้นที่สองนะคะเราก็จะ อาออกแล้วก็คว่ำลงไปแบบนี้ อย่างนี้นะคะ สำหรับเส้นที่สามนะคะเราก็จะกลับด้านมันเนาะแล้วก็อาออก ข้างนี้เลย มันก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สำหรับเส้นสุดท้ายเนี่ยเราจะจับนะคะจับแล้วก็สอดเข้าไปในเส้นนี้ค่ะแล้วก็เอาเอาเส้นตรงนี้เข้าเนาะเข้าข้างใน แล้วก็ดึงเข้าไปเลย สำหรับคนที่มีเหรียญนะคะเราก็เอาเหรียญเข้าไปได้เลยค่ะ ปรากฏเนาะจะได้แบบนี้ แล้วเรานะคะก็จะพับให้มันได้ทั้งหมด แปดแฉกค่ะ โดยการนะคะเราจับเส้นไหนก่อนก็ได้เนาะแล้วเราก็พับขึ้นไประหว่างเส้นที่มันไม่มีตรงเนี้ยพับเข้าไป แล้วเราก็พับลงมาแบบนี้ พับพับกันมาเรื่อยๆนะคะ มาถึงเส้นที่สี่นะคะเส้นสุดท้ายแล้วเราก็จะจับอย่างนี้ค่ะ สอดเข้าไปในเส้นแรกที่เราพับลงมาเนาะแล้วเราก็จะดึง ดึงไปตรงนี้ มันก็จะได้ทั้งหมดแปดแฉกนะคะ ขั้นตอนต่อไปอ่ะจะเป็นขั้นตอนที่ยากมากๆเลย ซึ่งเราจะทำให้มันเป็นลูกฟักทองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็วางมันลงไป ชุบอย่างนี้ แล้วเราก็จับนะคะเส้นไหนก็ได้เนาะจับขึ้นมาก่อนแล้วเราก็จับเส้นถัดไปทับค่ะ ให้ได้สี่เส้นนะเพื่อนๆ แล้วพอได้สี่เส้นแล้วใช่ไหมเราก็วางเส้นข้างล่างลงไปเลยแล้วเราก็จับเส้นต่อไปขึ้นมาไว้ข้างบน นี้พอเราจับเส้นต่อไปข้างใช่ไหมแล้วเราก็พับลงเหมือนกันทำเหมือนกันในอย่างเงี้ยในทุกๆเส้นจับขึ้น แล้วก็วางลงนี้ แล้วก็จับขึ้น แล้ววางเส้นข้างล่างลงมาเพื่อนๆพอหมดแล้วใช่ไหมเราก็วางลงเลยเส้นหนึ่งแล้วทีเนี้ยมันก็จะมีเส้นตรงเนี้ยเส้นแรกที่เราจับอะเราก็จับเส้นล่างสุดอะสอดเข้าไป สอดเข้าไปอย่างนี้ เหลือสองเส้นใช่ไหมเราก็สอดเข้าไปในรูแรกเหมือนกันแต่แต่ไปโผล่เส้นที่สอง เหลือเส้นสุดท้ายแล้วใช่ไหมเราก็สอดเข้าไปรูแรกเหมือนเดิมแต่เราโผล่เส้นที่สาม แบบนี้ นี่มันก็จะได้มาเป็นตุ่มๆแล้วเราก็ช้อนข้างล่างขึ้น แล้วก็ดึงในแต่ละเส้นให้มันเข้ารูป เพื่อนเราก็จะจับ เส้นไหนก็ได้ที่เพื่อนๆถนัดอะแล้วเราก็นับไปหนึ่งสองเส้น สามเส้นแล้วเราก็พาดลงไปแบบนี้ แล้วก็ทับกันมาเรื่อยๆเลย นี้ จนหมดแล้วนะเพื่อนๆแล้วมันก็จะเหลือ เส้นที่ยังไม่ได้สอดอะแบบเนี้ย จะเหลืออยู่สามเส้น แล้วเราอะก็จับอัน สอดเข้าไปในเส้นแรกที่เราพับลง สอดเข้าไปเลย อย่างนี้เนาะ แล้วก็จะเส้นนี้สอดเข้าไปในรูแรกเหมือนกันนะเพื่อนๆแต่ไปโผล่นับไปสองเส้นมันก็จะโผล่ตรงนี้พอดี มันจะเป็นไปตามรอยมันอะ แล้วก็เส้นสุดท้ายเราก็จะสอดเข้าไปในเส้นแรกเหมือนกันแต่จะไปโผล่เส้นที่สาม นี่ นี้นี่แบบนี้เพื่อนๆ แล้วขั้นตอนต่อไปนะเราก็พลิกแล้วเราก็ สอดเพื่อสานเก็บนี้ สอดนับสามเหมือนเดิมนะเพื่อนๆหนึ่งสองสามแล้วก็สอดเข้าไป มันก็จะโผล่พอดี เนาะมันก็จะได้เป็นแบบนี้เสร็จแล้ว และขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะจับนี้เนาะ แล้วก็จะจับเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้นะเพื่อนๆพับพับกลับหลังแบบนี้ พอพับกลับหลังแบบนี้ได้ใช่ไหมแล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยเขี่ยลง ให้มันได้แบบนี้ แล้วเราก็สอดเข้าไปในเส้นข้างๆ แบบนี้ดึงเผื่อตรงนี้ไว้ด้วยนะเพื่อริบบิ้นเส้นต่อไปแล้วก็ทำแบบนี้ในทุกๆเส้น ก็จับอย่างนี้พับมาข้างหลังแล้วก็พับลง อย่างนี้แล้วก็สอดเข้าข้างๆ แล้วก็จะเผื่อตรงนี้ไว้เหมือนเดิมทำแบบนี้ในทุกๆเส้น เราก็ไม่รู้ว่าจะสอดตรงไหนใช่ไหมเราก็จับดันออกมาอย่างนี้ยังจะเหลือเส้นหนึ่งตรงนี้เนาะเราก็พับเหมือนเดิมพับลงแล้วก็พับลงแล้วก็สอดเข้า นี่ มันก็จะได้เป็นแบบนี้นี่ และเสร็จแล้วนะเราก็กลับเพื่อเก็บริบบิ้นเนาะแล้วก็สอดไปตามรอยมันเลย ค่ะ เสร็จแล้วเนาะเพื่อนๆเราก็จะตัดออกเลย อืม เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้ เสร็จแล้วเนาะเราก็จะได้ข้างในตัวที่เป็นสีชมพูแบบเนี้ย ต่อไปเราก็เส้นตรงเข้มๆตรงเนี้ยสานต่อเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวกันนะคะ สอดเข้าไปข้างล่างนี้ นับสามนะเพื่อน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ก็จะโผล่พอดี แล้วเราก็ดึง ให้เหลือปลายนิดนึงเนาะ ตรงนี้ แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมเลย แล้วก็พับ แล้วก็พับลงแบบนี้ แล้วเราก็จับปลายมัน สอดเข้ารูตรงนี้ ทำเหมือนกันเลยเพื่อนๆ ปลาย ทำการตัดได้เลย อีก อีกเส้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะเพื่อนๆ ตัดไปเลย ดึง แบบนี้ นี่นะคะ เราก็จะเสร็จแล้วแบบนี้ได้แบบนี้ และเส้นสุดท้ายนะคะก็คือ ใบมันค่ะเพื่อนๆ เราก็จะมาทำเหมือนเดิมนะ เก็บเหมือนเดิมเลย แล้วก็สอดเข้าไปเหมือนเดิมสามเส้นเนาะ สามเหลี่ยมก็จะโผล่ แล้วเราก็สานเหมือนเดิมเลยอ่ะ ง่ายไหมล่ะ เก็บนะเพื่อนๆ เส้นสุดท้ายอ่ะ เราจะเก็บอย่างเงี้ย ปุ๊บ ให้มันแบบ เล็กๆเลยอ่ะ ไม่ต้องเผื่อริบบิ้นเส้นต่อไปเนาะ พับไปเลยนี่ให้แน่นๆแบบนี้ สาม นี่เสร็จแล้ว แล้วมันก็จะได้แบบนี้ นี่ ก็เป็นการเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะได้สองดอกที่มันเป็นแบบนี้ ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ นุ่นก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆ ฝากกดไลค์แล้วก็ให้คะแนนกันด้วยนะคะ สำหรับ อี พี หน้าก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรเนาะ แต่ คอยติดตามรับชมกันด้วยนะ บ๊ายบาย